mybuilt channel สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแจก การ วางแผนงานก่อสร้าง รวมทั้งการจัดทำ S Curve ของโครงการ โรงงานและอาคารสำนักงานเป็นโครงการแนวราบนะครับ ในคลิปนี้ใต้ คลิปก็จะมีลิงก์ของ ไฟล์การจัดทำ S Curve เป็นตัวอย่างนะครับถ้าใคร สนใจหรือจะเอานำ ไปอ้างอิงในการวางแผนงานของตัวเอง ก็ถือว่าจะ เป็นประโยชน์นะครับ รีวิวนะครับว่าการจัดทำ S Curve เนี่ยองค์ประกอบของการจัดทำ S Curve เพื่อให้ตอบคำถาม ทุก คำถามนะครับ ทุกคำถามมีคำตอบครับรวมทั้งการจัดทำในหนึ่งแผ่นเนี้ยมัน ตอบอะไรเราบ้าง เดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงให้ฟังนะครับ ครับ เราก็มาเริ่มต้นจาก ไฟล์ที่ทำเรียบร้อยแล้วนะครับตามที่เห็นนี่แหละครับ แต่ว่าก่อนที่จะมาเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้อันดับแรกนะ ในช่าง โปรเจกต์ต่างๆนะครับเมื่อเราได้รับ บี โอ คิว มาแล้วได้รับแบบมาแล้วเราก็ต้องมาทำความเข้าใจแบบนะดู บี โอ คิว ให้เข้าใจ จัดหมวดหมู่ให้เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ สำหรับตัวอย่าง ของ คลิปนี้นะจะเป็น โครงการแนวราบที่เรียกว่าเป็นโครงการโรงงานพวกอาคารสำนักงานนี่นะครับ เริ่มต้นนะย้ำว่า พวกท่านได้ไปดูแบบเป็นที่เข้าใจแล้ว for construction ดูเรียบร้อยแล้ว ดู บี โอ คิว เรียบร้อยแล้วนะครับเข้าใจ จัดทำหมวดหมู่ขึ้นมา สำหรับโครงการนี้ นะครับ ผมได้แบ่งหมวดหมู่ของงาน ออกเป็น ทั้งหมด เก้า กลุ่มนะครับก็ ไล่เรียงนะครับอันดับแรกนะครับในคอลัมน์ เอ บี เนี่ยครับ description ผมแบ่งเป็นหมวด prelim นะครับกลุ่มที่หนึ่ง prelim นะครับเราก็จะมีงบประมาณก็คือ ตาม บี โอ คิว ที่เราจะทำไว้ ครับแล้วกลุ่มที่สองเป็นกลุ่มของงานโครงสร้างนะครับ กลุ่มที่สามเป็นกลุ่มงานสถาปัตย์ กลุ่มที่สี่เป็นกลุ่มงาน ภายนอก external work กลุ่มที่ห้าเป็นงาน civil ที่เราจะทำเพื่อเตรียมงานระบบครับทั้ง บนดินใต้ดินครับ กลุ่มที่หกเป็นงานระบบ ไฟฟ้าประกอบอาคาร กลุ่มที่เจ็ดเป็นงาน mechanic ครับ อ่ากลุ่มที่แปดเป็นถ้าประเภทแนวราบนะครับ ถ้าเราไปรับงานบางทีมันก็จะเป็นที่โล่งๆยิ่งเป็นโรงงานนะ มันจะอยู่ตามชานเมืองท้องไร่ท้องนา อันดับแรกถมดินครับนี่แหละ เพราะฉะนั้นจะมีหมวดงานอ่า clearing แล้วก็งาน backfill ครับแล้วก็ในส่วนหมวดที่เก้าเป็นหมวด infrastructure นะครับ จริงๆ infrastructure ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของ external แต่ว่าถ้างานมันเยอะเราก็แยกออกมาเป็น infrastructure ซะ จะได้แบบติดตามงานง่ายขึ้น อันนี้คือกลุ่มงานของอ่าโครงการประเภทแนวราบที่ได้จัดเตรียมนะครับ เมื่อเราจัดหมวดจัดกลุ่มเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูนะครับอ่าคอลัมน์ F มันจะมีงบประมาณนะครับ งบประมาณต่างๆเนี่ยคือมาจากที่เราไปดูที่ บี โอ คิว นะครับ และจัดหมวด เราต้องยอมรับว่า บี โอ คิว นะครับ มันไม่ใช่ sequence of work นะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจ sequence of work มันก็จะยากนิดหนึ่ง แต่โดยทั่วไปคือวิธีการวิธีการทำงานนะครับ ในช่างทำงานกับโปรเจกต์โปรเจกต์เขาก็ต้องอ่ามีคำแนะนำอยู่แล้วแหละนะในการจัดทำหมวดหมู่และการอ่าอ่า grouping พวกอ่างบประมาณนะครับนี่ครับอันนี้คืองบประมาณนะครับก็คืออ่าเป็น budget ว่า บี คิว ตามที่แล้วแต่เราจะคุยกัน แล้วถัดมาเมื่อเรามีงบประมาณเสร็จ เราจะต้องทำ weight ออกมานะครับ weight ก็คือน้ำหนักของ item งานนะน้ำหนักแต่ละน้ำหนักนี่คือจะเป็นเปอร์เซ็นต์ของ overall ความหมายคือทั้งโครงการนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์จะมีน้ำหนักของอ่าค่าใช้จ่ายช่วงการเตรียมงานอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันถ้าเรามาดูอ่ะน้ำหนักของงานสถาปัตย์เห็นไหมครับสถาปัตย์ในส่วนของโครงการนี้มันจะมีสอง สองอาคารสองหลังก็คืออาคารอ่าสองอาคารห้าเนี่ยเราก็จะอย่างอาคารห้าเนี่ยแปลว่าห้าเนี่ยจะมีน้ำหนัก เก้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าล้านบาทเนี่ยซึ่งเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนะครับมันจะมารวมกันอยู่ข้างล่างนะครับเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับในส่วนนี้นะครับน้ำหนักตรงนี้มันจะมีความสำคัญคือเวลาเราทำงานแต่ละช่วงเนี่ยอย่างเช่นอ่ะคุณดูนะครับเนี่ยหมวดงานเสาเข็มมี หกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์เราก็ต้องไปคลี่นะแผนงานของงานเสาเข็มเพื่ออัปเดตตามงานนะครับในแต่ละสัปดาห์ก็อัปเดต progress ก็มาใส่ในช่องของอ่าเสาเข็มนี้เช่นเดียวกันทุก item งานต้องทำทั้งหมดเพื่อมาใส่ในตารางนี้แล้วจะเป็น แผนงานรวมความก้าวหน้ารวมของทั้งโครงการประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของคอลัมน์ H ผมจะเขียนคำว่า Project Status Project Status เนี่ย อันนี้ คือ ผมก็ย้ำตลอดว่าคือมันจำเป็นเพราะว่าการวางแผนงาน เมื่อคุณมีการวางแผนงาน คุณก็ต้องมีการติดตามต้องมีการบันทึก นะครับ ผมก็เคยพูด บางครั้งนะผมอาจจะเห็นส่วนมากอะ S curve หรือแผนงานจะมีแต่แผน มันไม่มีช่องที่จะให้บันทึก ผลหรือ actual นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคอนเซปต์การวางแผนงานสไตล์ mybuilt channel จะต้องมีแผนเทียบกับผลเสมอ นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแผนผมก็ชอบใส่สีฟ้า ถ้าผล actual ก็จะใส่สีเขียว ตัวอย่างของโครงการนี้จะ รู้สึกจะผ่านมาแล้วประมาณสองเดือนนะครับ ผม ถ้าผ่านมาสองเดือนนะครับโครงการนี้เริ่มเดือนมาครับ สมมติว่าณวันที่ผม ทำคลิปอยู่นี่คือเป็นวันที่ ประมาณวันที่สิบแปดของ เดือน April นะครับ สังเกตตรงนี้ครับสังเกตเส้นสีแดงนี่ครับ เส้นสีแดงนี่ผมเรียกว่า progress line ครับ มันจะขยับไปทุกสัปดาห์ เวลาผมอัปเดต progress มันต้องขยับไปทุกสัปดาห์นะครับ แต่ละช่องนี้คือจะประมาณหนึ่งสัปดาห์วันที่ผมอัปเดต progress คือวันที่ สิบแปด ทับสี่นะครับอ่ะโอเคเรามาดูกันครับจะสังเกตว่าคอนเซปต์ของการทำ S curve ผมเนี่ยสีฟ้าคือแผนสีเขียวคือผล ดู สัปดาห์ที่ สัปดาห์ที่เจ็ดนะครับอันนี้คือสัปดาห์ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ถ้าเราดู งาน งานเตรียมการนะครับคือมันจะเสร็จประมาณสัปดาห์ที่หกนะครับต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ มันได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ผ่านมาอีกหนึ่งสัปดาห์เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคือ เห็นไหมครับคือ S curve ตัวนี้มันจะต้องมีการวางแผนและต้องสามารถบันทึก ผลงานได้เพื่อเปรียบเทียบ ครับนี่คือตัวการจัดทำ S curve ที่ที่สามารถตอบโจทย์ได้ครับ ในส่วนของ Project Schedule เลยครับนี่แหละครับพวกนี้ จะเป็น minor ของ item งานหลักนะครับ อย่างเช่นผมมาที่งาน งานเสาเข็มครับ อ่า ตามแผนงานยังไม่เริ่มนะครับแต่ว่างานเตรียมการเนี่ยคือ ผ่านมาเดือนครึ่งเริ่มไปแล้วนะครับ อ่ะผมไล่ต่อไปนะครับ คอลัมน์ Project Status นะครับคอลัมน์ Project Status เนี่ยจะบันทึก นะครับ ผลงานสะสม นะครับ บันทึก ผลงานสะสม ระหว่างแผนเทียบกับผลนะ สีฟ้าคือ แผนนะสีเขียวคือผลนะครับ เพราะฉะนั้นคือมันจะมีการเปรียบเทียบให้ดูตลอดเวลานะครับต่อไป Project Schedule ตรงนี้อาจจะเป็น แผนงานย่อย ก็หมายความว่าคือแต่ละ item งานเนี่ยมันจะต้องมีวันเริ่มวันจบของมันนะครับก็จะมีจำนวนวันนะครับ จำนวนวันจำนวน week โอเค แล้วก็ในส่วนของ ตารางหลักตรงนี้นะครับ ก็คือ เมื่อเราวางแผนว่าโครงการนี้มีแปดเดือนนะครับผมวางแผนให้แปดเดือนนะครับจะเริ่มเดือนมาสองพันยี่สิบสามสิ้นสุดที่เดือน October ประมาณสองร้อยสี่สิบวันนะครับ ตารางนี้นะครับ ผมจะย้ำตลอดว่าคือ ข้างบนที่เป็นไทม์ไลน์เนี่ย บางคนเนี่ยวางแผนว่า หนึ่งเดือนมีสี่สัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นเวลาวางแผนงานก็จะอาศัยไปเลยเดือนเดือนที่หนึ่งสี่สัปดาห์เดือนที่สองสี่สัปดาห์ แต่ อ่าก็ไม่ได้ผิดนะแต่ถ้าเราจะลงแบบรายละเอียดให้มันแบบ correctly อ่ะให้มันถูกต้องสุดๆอ่ะ คุณต้องต้องไปดูว่า อ่าวันเริ่มคืออะไรแล้วก็นับไปทุกเจ็ดวันทุกเจ็ดวันทุกเจ็ดวันเนี่ยนะบางครั้งเนี่ย สัปดาห์ที่สี่หรือที่ห้านะหรือที่อ่าเก้าหรือที่สิบเนี่ย มันจะแลบกันระหว่างเดือนครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตเวลาผมวางแผนเนี่ยเดือนที่หนึ่งใช่ไหม เนี่ยจะมีสี่สัปดาห์ เห็นไหมครับ แต่พอเดือนที่สอง จะมีห้าสัปดาห์ นะครับเดือนที่สามมีสี่สัปดาห์เดือนที่สี่มีสี่สัปดาห์เดือนที่ห้ามีห้าสัปดาห์อย่างเงี้ย มันเกิดจากที่ว่าดู บรรทัดนี้ครับ ผมกำหนดให้วันเริ่มต้นของโครงการเนี่ยคือวันที่ หนึ่งทับสามนี่นะครับแล้วผมก็จะ บวกไปทุกเจ็ดวันเห็นไหมครับบวกไปทุกเจ็ดวันจริงวันเพราะฉะนั้นอันที่ผมไล่ไปเนี่ยมันคือเจ็ดวันต่อช่อง ครับเพราะฉะนั้นคือ ในรอบเดือนเนี่ย อาจจะมีสามได้สี่หรือห้าสัปดาห์นะครับ อันนี้มันจะทำให้เราสามารถอัปเดตแผนผลได้แบบถูกต้อง ไม่ใช่เอาเอาไปประมาณ นะครับ คำว่าประมาณคือเราไปใส่ว่าหนึ่งเดือนมีสี่สัปดาห์ อย่างเงี้ยทุกเดือนเนี่ยมันไม่ใช่นะครับอันนี้ ก็แค่จะ แสดงหรือว่าอธิบายมุมมองที่ผม ผมมองครับว่าถ้าอยากถูกต้องจริงๆต้องต้องใส่แบบนี้อ่ะโอเคครับ ส่วนในตารางพวกนี้นะครับ การจัดทำที่ดีที่สุดนะครับผม ขอซูมให้ดูเลยนะ นะครับสมมติว่านะครับ สีฟ้านี่คือการวางแผนณวันสัปดาห์ที่ที่เจ็ดนะครับหรือวันสุดท้ายคือวันที่สิบแปด มันจะทำให้เราดูง่ายขึ้นอย่างเช่นอ่ะโอเคค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างเนี่ยอ่ะโอเควางแผนมาสัปดาห์นี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆ prelim เขาจะใส่แบบ on schedule เสมอนะครับ อย่างเช่นพวกนี้คือ วางแผน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ actual ก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นพวก ประเภทเนื้องานจริงๆนะครับซึ่งจริงๆงานเสาเข็มยังไม่เริ่มนะครับเนี่ยณวันนี้ที่ผมทำคลิปนี้คือ มันเพิ่งจะเป็นวันเริ่มต้นก็ไม่เป็นไรครับแต่ concept คือ มันจะต้องมีช่องแผนงานและข้างล่างเป็นช่องบันทึกผลงานทุกสัปดาห์เพื่อให้เห็น overall ได้ได้ง่ายอย่างเช่นแบบนี้ครับ เวลาเปิดดูภาพรวมในหนึ่งแผ่นเนี่ยมันต้องตอบคำถามได้ นะครับ อ่ะย้อนกลับมา เรื่องถัดไปนะโอเค พอเรามีมีแผนงานบันทึก progress ของแต่ละ item เสร็จนะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับอ่าโอเค ก่อนที่จะจะดูบริเวณนี้นะครับโอเคมาดูตรงนี้ก่อนครับ Risk Panel ก่อน ที่อธิบายคอลัมน์ภาพรวมอธิบายไทม์ไลน์ของ แผนงานและอธิบายช่องบันทึก Actual นะครับ ลงมาดูข้างล่างครับ ครับผมคลิกที่คอลัมน์ R นะ ศูนย์จุดสี่ห้า เห็นไหมครับ ศูนย์จุดสี่ห้า นี้ คือ เปอร์เซ็นต์ <coughs> ความก้าวหน้าของแต่ละสัปดาห์นั่นหมายความว่าคือเราจะ รวม ความก้าวหน้าทุกงานนะครับมาใส่ช่องอ่า ใส่ช่องอ่านี่ครับ ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับ และทุกช่องก็จะเป็น นะครับเปอร์เซ็นต์ความก้าวหน้า ต่อสัปดาห์นะครับนี่ที่ผมไฮไลท์ส่วนข้างล่าง นี่คือเปอร์เซ็นต์ความก้าวหน้า สะสมนะครับ ผมขยาย จะสังเกตว่าที่เส้น progress line สีแดงครับ เพราะฉะนั้นคือ progress line สีแดงสัปดาห์ที่เจ็ดเนี่ยเปอร์เซ็นต์ความก้าวหน้าสะสม แปด นะครับ แปดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นี่คือแผนงานนะ แต่ actual เจ็ดจุดหก ครับซึ่งสัมพันธ์กับตัวเลขนี้ เจ็ดจุดหก อ่าตัวเลขนี้มันจะโยงมาตรงนี้โยงมาตรงนี้ครับ จะสัมพันธ์กันนะครับ ถ้าไม่ตรงกันแสดงว่าเราทำผิดพลาด เอ่อ กี้เป็นเรื่องของอ่าเปอร์เซ็นต์กับเปอร์เซ็นต์สะสม ส่วนอ่า payment ก็เช่นเดียวกันผม ผม จัดเป็น ช่องละหนึ่งเดือนนะครับ เพื่อเพราะว่าเป็นการเงินเนี่ยเราไม่สามารถติดตาม เราติดตามก็ได้ แต่เราเพื่อให้สะดวกเราติดตามเดือนเดือนละครั้ง ก็จะเป็นอ่า เขาเรียกว่าตัวเลขเนี้ย จะบอกว่าเป็น payment ก็ได้ ถ้าเราเป็นผู้รับเหมา หรือจะบอกว่าเป็น อ่า budget ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นก็ได้ ถ้าเราเป็นคนจ่ายเงินนะครับแล้วก็ข้างล่างก็เป็นตัวสะสมต่อเดือน สุดท้ายก็เป็นตัวเลข งบประมาณ ส่วน Progress of Work คือเดือนสุดท้ายก็ต้องเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็คือ ภาพรวม พอเราทำภาพรวมเสร็จนะครับ สุดท้ายแล้วเวลาเราเรา present กับทาง ผู้หลักผู้ใหญ่หรือทาง ผู้บังคับบัญชาเราครับ หรือเวลาไปประชุม นำเสนอต่อเนื่องครับ ท้ายแล้วคือเขาจะมาดูตรงนี้ครับ ก็คือ Progress Update ในวันนี้นะครับ ก็คือ Contract เริ่มเมื่อไหร่ สิ้นสุดเมื่อไหร่นะครับ จำนวน วันตามสัญญาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ทำงานผ่านมากี่วันแล้วเหลือกี่วันนะครับ ผลงานตามที่เราวางแผนไว้ณวันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ actual กี่เปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ project status ภาพรวม ahead หรือ delay นะครับ ภาพรวมตรงนี้ครับที่ทาง ผู้บริหารของโครงการเขาอยากจะทราบครับ ถ้ามันเป็นบวกเขาก็จะไม่ดูไส้ในหรอก แต่ถ้าติดลบเมื่อไหร่เอ้ย เกิดอะไรขึ้น ไป คลี่ออกมาซิไปหามาตรงไหนติดลบ ครับ ลักษณะของการ จัดทำ S Curve S Curve เพื่อรายงาน ต่อ Owner หรือผู้บังคับบัญชาก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับโครงการแนวราบนะครับ แล้วก็เผื่อท่านใดอยากจะ นำไปต่อยอดหรืออยากจะ เอาไปอ้างอิงนะครับ ผมก็มี ไฟล์ที่อยู่ใน ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ท่านใดสนใจก็สามารถ Download ไปใช้งานได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ